ép thịt quá Phải lâu vui Bày lâu vui Ồ, lưu bóng vào đây นี่งไงเมสซี่กูวิ่งไปยิงเลยอุยอ้ยอุ้ยใครจะตามก็ตามมาแฮตติกว่ะโอ้โห 哦！嗯嗯、哦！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 哦 <laughs>！哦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 ！ นี่งไงอุ๊บอุ๊บโอ้อุ๊บโอ้โหอุ๊บปั่นเน้นค<ก> aus <al> ลองบอลครับ๊๊บบจนีนน่งนงไงจริงจริงครับ